ได้เวลาทำงานบ้านแล้วครับพี่น้องบ้านนี้แม่บ้านบ่อยู่ ถือมือซักผ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เก็บเสื้อผ้าไปทาแม่บ้านก่อน แม่บ้านว่าท่านกลับอยู่ค่ำล่ะ ซักผ้าไว้ เพื่อแม่บ้านมากก็จะบ่ได้อันนี้ให้เพิ่นเฮ็ดงานแนวอื่นครับพี่น้อง ของลูกสาวนี่ของแม่บ้านนำ ของเจ้าของพร้อมครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมาคลิปนี้มาพ้อกัน อยู่หน้างานนี่คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดงานบ้านแทนแม่บ้านก่อน รอแม่บ้านบ่ทันมาแม่บ้านไปวัดกับลูกสาว เก็บเสื้อผ้าไปถ่าแม่บ้านก่อนครับพี่น้องบ้านนี้ เทื่อเพิ่นกลับมาก็จะได้เฮ็ดงานแนวอื่นครับพี่น้องมาฮอดบ้านก็จะได้เฮ็ดครัวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินของค่ำมื้อนี้ก็ได้ ของลูกสาวนี่ของแม่บ้านนำของเจ้าของพร้อมครับพี่น้อง มื้อใดแม่บ้านบ่อยู่ถือตั้งแต่ จังหวะซักเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย เก็บไปถ่าเพิ่นก่อน เทื่อกลับมาจะได้เฮ็ดแนวอื่น อยู่ว่างๆครับพี่น้องไปเฮ็ดหยังบ่ทันได้ ไปพับเสื้อผ้าไปถ่าเพิ่นจักหน่อยก่อน <laughs> เป็นหน้าที่พ่อบ้านอีกมื้อหนึ่งครับพี่น้อง เป็นหน้าที่พ่อบ้านอีกครั้งหนึ่ง เฮ็ดไปถ่าลาวก่อน จะกลับมา เมื่อยล้าก็บ่ได้ไปเฮ็ดทางอื่นครับพี่น้อง กับข้าวกับปลาบ่ทันค่ำแล้วมื้อนี้ก็ได้ พับไว้ แต่เพิ่นกลับมาเพิ่นเก็บเองเพิ่น มีของลูกสาว แยกไว้ให้เพิ่น มาให้เพิ่นเอาไปเก็บเอง ซอยกันไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งอยู่ ผู้หนึ่งบ่อยู่ ยามพ่อบ้านบ่อยู่ แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดแทนกันไปจั่งซี้ล่ะ จริงๆก็บ่แม่นหน้าที่แหละ แต่ว่ามันเฮ็ดได้อยู่ ยามเพิ่นบ่อยู่ก็ได้ ยามจำเป็นก็เฮ็ดแทนกันจั่งซี้ล่ะ ของลูกสาว นี่ของแม่บ้าน เฮ็ดสวนก็เฮ็ดบ่ทันได้พี่น้องเอ้ยก็เลยอยู่บ้านว่างๆ เสื้อผ้ามันแห้งก็มาเก็บพับไว้จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดสวนก็พุ่นละคันเฮ็ดก็สิค่ำๆพุ่นล่ะพี่น้องเฮ็ดแดดร้อนๆกัน ช่วงนี้แดดก็ยังมื้อนี้แดดจะร้อนนี่ครับพี่น้องผมแดดจะร้อนอยู่ กลางเว็นรู้สึกว่าอากาศจะร้อนครับมื้อนี้ อากาศหนาวก็สิผ่านไปแล้วคือเมื่อวานก็ว่าสิผ่าน พอค่ำมาป๊าดหนาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิเป็นจั่งใดจั่งจะเบิ่ง ตอนมืดๆสิหนาวอีกบ่บุ เฮ็ดเป็นอยู่เด้อเห็นว่าเป็นพ่อบ้านก็ได้ ผู้ชายก็เฮ็ดได้คือกันเด้อเสื้อผ้า พอเฮ็ดได้อยู่ งามแหน่บ่งามแหน่ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง ยามว่างเฮ็ดแทนกันไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยดีกว่าอยู่ซื่อๆ ก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ยพับเสื้อผ้าซื่อๆ <laughs> อันนี้ของลูกสาวแยกไว้ อีของพ่อบ้านกองอยู่พี่บัด <laughs> เสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเพราะว่าแม่บ้านกับลูกสาวบ่อยู่อยู่บ้านผู้เดียว เฮ็ดงานแหน่ก็อยู่กับบ้านนี่ล่ะเฮ็ดงานอยู่กับบ้าน จั่งซี้ล่ะถ้ามื้อใดซักผ้าก็ต้องมันจั่งซี้ล่ะเก็บเที่ยวเก็บเที่ยวตากจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตากแล้วก็มาเก็บมาพับ ว่าแม่บ้านบ่กลับมาง่ายพู้นค่ำๆเด้อครับพี่น้องผมใกล้ๆ5 โมงแลง มันจั่งสิมา เพราะฉะนั้นเราอยู่บ้าน ยามมีเวลาก็เฮ็ดไปท่ากันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง พับของไว้นี่ล่ะเพิ่นกลับมาเพิ่นเอาไปเก็บ อันนี้ของลูกสาว อ้าวโธ่มื้อนี้แดดเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อากาศ เริ่มร้อนแล้วบาดนี้ ว่าสิเฮ็ดแปลงปลูกผักสิเป็นจั่งใดน้ออากาศสิร้อนมาอีกบ่จักบุ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งหน้านี้มันน้ำค้างมันหลายถ้ามันบ่ร่มน้ำค้างมันก็มีน้ำค้างอยู่พอเย็นๆอยู่ ปลูกของก็ไคอยู่ นะ เป็นของพ่อบ้านบัดนี้ <laughs> ของเจ้าของเองบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้ท่าเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องบ่เทื่อ ที่เฮาเทื่ออยากไปหาหมู่หาพวกเขามันง่ายครับพี่น้องผม <laughs> แก้กันนะครับ เทื่อเฮาอยากไป พบปะสังสรรค์กับหมู่มันก็จะง่ายขึ้นครับพี่น้องผมเฮ็ดแทนกันไว้ เฮาก็จะมีข้ออ้างจักหน่อย สูตรลับสูตรลับครับพี่น้อง ยามเพิ่นบ่อยู่เฮาก็เฮ็ดไว้ท่าเพิ่น เวลาเพิ่นอยู่บัดนี้เฮาก็เทื่อหมู่พวกชวนไปหั้นไปนี่เฮาก็ไปง่ายแหน่จักหน่อย อันนี้ของพ่อบ้าน ที่จริงว่าพ่อวนสิมักใส่จังซี่ครับพี่น้องมักใส่เสื้อยืดจังซี่ เพราะหยังบ่ใส่แล้วมันบ่ยับครับพี่น้องผมใส่แล้วมันก็เก็บพับเลยจังซี่ได้เฮาซักแล้วก็เก็บพับเลยมันบ่ยับ บ่มักใส่เสื้อผ้าไอ้ที่มันนั่น มันยับแล้วมัน เป็นตาใส่ครับพี่น้องผมใส่ได้อยู่แต่ว่าเวลานั้นมันยับ เฮาบ่ได้ซักได้รีดมันก็นั่น เพราะฉะนั้นพี่น้องเห็นพ่ออุบลยามใดก็จะใส่เสื้อผ้าจังซี่ครับพี่น้อง <laughs> เสื้อผ้าบ่ได้ซื้อ เสื้อผ้าเป็นแถมมา จังซี่ล่ะ คนง่ายๆง่ายๆแบบบ้านๆครับพี่น้อง จังซี่ล่ะ แต่งตัวหรูหราคือเพิ่นบ่เป็นดอก ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ล่ะ ใส่เสื้อผ้า โหลๆ เสื้อผ้าแถม จังซี่ล่ะครับพี่น้อง เนี่ย เอาแต่ว่าใส่เสื้อผ้าที่ดีก็บ่ได้ครับพี่น้องเพราะเฮ็ดงาน ทำงานเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเราสิไปใส่เสื้อผ้าที่ดีมันก็ใส่บ่ได้ดอก นอกจากเราสิไปพบปะสังสรรค์กับหมู่กับพวกจั่งสิได้ใส่เสื้อผ้า ที่คือๆนี่ ตรงนี้พี่น้องสังเกตเสื้อผ้าพ่ออุบลมีแต่เสื้อผ้าแถม เสื้อผ้าแถมมาตั้งนานเลย นี่เสื้อผ้าหรูๆนั่นเพิ่นดอก ใส่บ่เป็น นี่นะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้ นะ เสื้อกันหนาวตัวเดียว เสื้อคลุมตัวเดียว ก็ใส่เด่น <laughs> นี่ก็แถมอีก อันนี้ก็ได้ นี่ก็เสื้อเพิ่นแถมมาอีกก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็เสื้อเพิ่นแถมมาคือกัน นี่ก็ดี อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง บาดนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานอื่นต่อครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปส่ำนี้ละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจให้ตลอดมา ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสู่ผู้ทุกคนครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ